ก็บอกให้กวนก็อาจจะกวนกูอย่างเดียวไง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ที่ผมเจอศพ
อันนี้เจอศพอยู่ไหน
ตรงพลาซ่า
พลาซ่า แบบนี้ไม่ค่อยชินเลย
อะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ผมเห็นคนอยู่ในห้องกันเยอะเลยผมไม่รู้มีใครบ้าง
ใครบ้างเอาบอกมา ดับเบิล
เนี่ยผมเดินสวนในคนตัวสีชมพู เฮ้ย เนี่ย
เอเอาไงอะ ไม่มีใครพูดเลยเหรอ
ไม่มีใครพูดเลย
พูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้ครับโดนปิดปากอยู่ครับพูดไม่ได้
ไม่รู้ก็ skip
โดนปิดปากอยู่ครับพูดไม่ได้ครับโทษที
สวัสดีครับ
เปล่าอะเมื่อวานอะ
ไม่
จริงหรือเปล่าแล้วคุณวิ่งมาหาผมทางตรงทำไมอ่ะผมทำภารกิจอยู่อ่ะคุณจะมาปาดผม
โอ้ my god ไฟดับเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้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 
มาทางนี้มาทางนี้ครับ quest อยู่ตรงนี้
ฮะ
quest มาทางนี้จ้ะไปทางนี้ไปทางนี้ ทำ quest ทำ quest เจอศพครับ อยู่ตรงกลางเมืองเลยครับ กำลังจะเดินไปทำ quest เจอศพพอดีครับ
อยู่คู่กันไหมคะ
ไม่รู้ครับเดินมาผมกำลังจะลงไปข้างล่างครับที่ลูกศรชี้แล้วก็เจอศพตรงกลางเลย มีคนเดินมา
มีแค่สีค่ะ
มีคนเดินมาคนหนึ่งกำลังเดินมาหาผมข้างหลังแต่ว่าอยู่ไกลๆอะไรนะ
ศพเดียวเหรอคะ ใครคะ
อะไรนะ ลองถามดูอะ
อะไรนะคะ
ใครสักคนหนึ่งอะครับเมื่อกี้กำลังเดินมาหาผมอะเจอศพพร้อมๆกันแต่ผมเจอก่อน
ผมครับ
ไม่น่าใช่ผม
เออถามเขาได้ครับ
ผมอยู่กับคนตัวดำมาผมเดินหนีคนตัวดำอยู่ผมกลัวเขา
ใช่ครับ
อืม
เราจะลงไปไอ้นั่นน่ะไปทำไอ้ดับไฟหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ใช่ลูกศรมันขึ้นอะก็
รู้ไม่รู้เรา
แต่เรา วิ่งเข้าไปแล้วเราเจอทางตันเราเลยต้องออกเราไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้เราวิ่งหาไม่เจอ
ใช่เราก็วิ่งไปเจอทางตัน จริงเรากลัวเธอเนี่ยเราเลยวิ่งออกมา
อ๋อ
เราหาทางออกไม่เจอ
อืม เออเอาไงอะตอนนี้
skip ค่ะ skip ไม่รู้ก็ skip
แต่ว่า skip นะ
อืมอ่ะ
ตัวชมพูหรือเปล่า
งงๆอยู่ตอนนี้
ชมพูเขาไม่เปิดไมค์ตั้งแต่ตาที่แล้วเรา
อืม อันนี้ไม่รู้นะ เฮ้ย อย่าเข้ามานะ เอ๊ะไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้าบอกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยว ตอนแรกเราคิดว่าสีดำเป็นนะ อำเภอก็ตายแล้ว เราสงสัยสี แล้วเขาเป็นเขาจะไม่เปิดไมค์ คือเขาไม่เปิดเยอะแหละ
คน คนไหนครับ
แล้วก็ในดงเป็ดเขามากับสีชมพูอ่ะตาที่แล้วอ่ะเพราะว่า เขาเห็นแก่เพื่อน
โอ๊ย
นั่นแหละ เอ้ยไม่รู้อ่ะเราไม่ เดี๋ยว
แล้วก็งงมากตอนเลือก
ไม่ ก็ต้องเผยแล้วอ่ะ ใครเป็นฆาตกรวะโดนได้ไหม ดูจริงๆ
เราไม่ได้เป็นนะเรา กำลังวิ่งทำ quest อยู่
โวยเราอย่างนี้ เราเดินตามไปไง สารเตี้ยวะไม่รู้อ่ะบทสีชมพูแล้วบทมั่วแล้วเนี่ยเตี้ยก็ได้
บทใครอ่ะ
เรานัวสีชมพูอ่ะถ้าเพจะมาว่า
เออเราก็สงสัยอยู่เขาจ้องแปลก
หรือสีส้มวะ
ๆเฮ้ย เราเป็นไอ้นี่
เอ้ยหรือสีฟ้าวะ
วิศวกร น่าจะถูกคนแล้วแหละสีชมพูน่าจะถูกแล้ว
ได้เลย
ตกปลาดีกว่า โอ้ยอยู่ไหนกันหมดจ้า
เชื่อเออ
อ้าวแล้วสีดำตายได้ไงอ่ะ
เป็ดปาดกันเอง
หายออกแล้วว่า
เรา
คือตอนแรกอะเราคิดว่าสีดำเป็น
ปาดผิด ขอโทษนะสีดำปาดผิด ไม่รู้
ไม่ให้อภัยครับ
เป็ดปาดเป็ด
หมอกมันลงอ่ะมันมองไม่เห็นหัวมันมองไม่เห็นชื่อแต่เห็นแต่ตัวเฉย
แล้วดูดิ
เราเนี่ยเป็นคนอุตส่าห์